อ่ะโอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมหนุ่ยจาก Animal Camp นะครับ วันนี้ก็ผมมาแนวสบายๆนะครับ นั่งอยู่บ้านไม่มีอะไรทำนะ ก็ตั้งกล้องถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายนี่เล่นนะครับ ก็เอาเป็นว่าก็ไม่อยากให้เพื่อนๆเหงานะ จะได้มีคลิปไว้ดูกันตลอดนะ คนบ้านๆเลยว่ะอ่ะเขินนิดนึง แต่ว่าวันนี้นี่มาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่า ลำโพงไฟนะครับ ยังไม่เคยมีใครทำรีวิวนะครับ ยังไม่เคยมีใครพูดถึง แต่เห็นคนมันชอบกันนะครับ ก็เขาบอกกันว่านะครับ การที่มีลำโพงไฟเนี่ย หมายความว่าเต็นท์คุณจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมเคยถามพี่ตูนนะครับ แก๊งโลกร้อนนะครับ ถามว่าพี่ทำไมถามจริงๆครับ ทำไมพี่ต้องจุดไฟครับ พี่เป็นอะไรครับ พี่ตูนเขาบอกว่านะครับ การที่เราจุดไฟเนี่ย มันจะทำให้เต็นท์เราอ่ะมันมีชีวิตชีวานะครับ มันจะทำให้หน้าเต็นท์ของเราเนี่ยมันดูมีชีวิตชีวาในตอนกลางคืนนะครับการที่เราจะเปิดไฟ แอล อี ดี มันก็จะนิ่งแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ตาเราเสียเรื่องของมัน ไฟมันก็จะนิ่งแบบนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นไฟตะเกียง มันก็จะมีความโรแมนติกของมันนะครับ ในแบบนึง แต่ทีเนี้ยมันก็มีการจุดไฟนะครับ การจุดไฟคือการก่อไฟ คือพี่ตูนเขาไม่ได้ก่อ คือแก๊งโลกร้อนทั้งทั้งแก๊งนะครับ เขาไม่ได้ก่อเพียงแค่ว่าแบบว่า ก่อเพื่อความ อบอุ่นนะครับ เขาก่อเพื่อความสวยงามนะครับ เขาก่อเพื่อ แบบความสวยงามล้วนๆอ่ะนะ เพราะฉะนั้น นะครับ ผมก็เลยมองว่าอ่ะถ้าเกิดอ่าก่อไฟเพื่อความสวยงาม กลายเป็นว่าหลังจากนั้นนะครับ ผมก็ มองเต็นท์มันไม่มีชีวิตชีวานะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องหาไฟพวกนี้นะครับมา เล่นกันนะครับ มันชื่อไฟว่า Enon by Boos นะครับ Enon by Boos จะเป็นจะเป็นตัวของญี่ปุ่นนะ เป็นชื่อรุ่นอะไรสักอย่างรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ ประมาณว่าฮิตมากๆนะครับ ฮิตมากๆ แล้วก็เหมือนกับได้รับความนิยมมาหลายปีแล้วนะ ประมาณ สักประมาณสามปีได้แล้วนะครับ ก็ใช้กันมาเยอะมาก ซึ่งผมก็ขายไปแล้วก็ซื้อใหม่ขายไปแล้วก็ซื้อใหม่วนอยู่อย่างนี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งนะพวกพวกนี้มันจะเป็นลำโพงไฟด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวลำโพงมีมีลำโพงด้วยนะลำโพงไฟนั่นเองนะมีลำโพงแล้วก็มีไฟนะครับ แต่ที่เห็นวางเรียงอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าแคนดิเดตนะครับ ซึ่งผมก็บ้าพอที่จะซื้อมาทั้งหมดนะครับ เพราะว่าอ่ะตอนแรกผมก็ เห็นเขาฮิตกันแหละนะครับแคมป์วันนะครับร้านที่นำผลิตภัณฑ์นี้เข้ามานะครับ ก็ก็ใช้กัน แล้วก็โอ้มันดูมันดูเท่เว้ยเมื่อเอ่อเมื่อสักประมาณสองปีที่แล้วนะ เออมัน เฮ้ยมันมันเป็น มันเป็นอะไรที่เท่มากๆนะครับ ในเมื่อในเมื่อมันเท่อย่างเงี้ยผมก็แบบเริ่มเริ่มอยากได้มันมาใช้งานนะครับ ทีนี้ผมก็เลยไปตามซื้อมา แล้วก็เชื่อว่าหลายท่านนะครับ เชื่อว่าหลายคนนะครับ จะสงสัยว่าตัวไหนดี ตัวไหนจะดีกว่ากัน ตัวนี้จะเป็นของแท้ของญี่ปุ่นอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เป็นของแท้ราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย สามพัน นะครับ แต่สีนี้จะหาไม่ได้แล้วนะครับ สีนี้จะเป็นสีที่มันพิเศษหาไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นของปลอม อันนี้เป็นของจีนนะครับ ของจีน อย่าเรียกว่าของปลอมเลยนะครับ เป็นของจีน เป็น knock off ของเนี่ยแหละนะครับ ก็คืออันนี้มันสวยดีก็ทำบ้างนะครับ เออ พอเสร็จทีเนี้ยผมก็อยากได้สีทอง ตอนนั้นน่ะตามหาอันนี้ไม่มีเลยนะครับ ตาม ตามหาสีเนี้ยไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยไอ้พวกนี้หายากมากๆนะ คือไอ้เนี้ยคือหาโคตรยากนะครับ ไอ้สีทองกับสีแดงเนี่ยคือหายากนะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ก็ทีนี้ผมก็เลยไปได้ตัวนี้มาก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ มันเป็น มันเป็นของจีนนะครับ กดในผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างของจีนนะครับ ของจีนตัวนี้ก็คือราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะ ใช้โค้ดลดอะไรไปแล้วก็จะเหลือสักประมาณ สามร้อย นะครับ ก็คุณประโยชน์เหมือนกัน แต่ผมกลับชอบสีไฟของมันนะ สีไฟของมันน่ะ จะให้สีที่เหมือน อ่า ไฟจริงๆนะครับ ก็คือเอา เอาง่ายๆ เคลวินมันต่ำนะครับ เคลวินประมาณ สองพันหนึ่ง สองพันเจ็ด เลยอะนะ คือต่ำมากๆ แล้วผมก็ชอบมากๆ มัน simple มากๆนะครับ แล้วก็สามารถต่อลำโพงลำโพงนะ มีปุ่ม Play Pause อะไรอย่างเงี้ย คือครบเลยนะครับ อันนี้คือของจีนที่มันเป็นสีทองนี่ผมเอาไปพ่นเองนะ ตอนนั้นน่ะผมไม่มีของแท้ ผมก็เลยเลือกเฉดไม่ถูก จำเฉดไม่ได้ <laughs> เลยพ่นออกมาเหลืองอ่อยอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าก็ ก็ดู ก็ดูไม่เหมือนใครดีนะ สีทองนะ เพราะมันไม่มีขายนะครับ แต่เรามาดูกันนะว่าตอน ตอนนั้นน่ะ ที่ ตอนนั้นน่ะ ที่ไอ้ตัวเนี้ยมันออกมาใหม่ๆอ่ะ ผมอ่ะเป็นคนที่แบบบ้าเทคโนโลยีนะครับ ผมเป็นคนที่บ้าเทคโนโลยี ผมดูแล้วนะ บลูทูธยัง สี่จุดสาม อยู่เลยนะครับ แล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะ ตรงปลั๊กตรงเนี้ยที่ชาร์จอ่ะ ที่ชาร์จก็ยังเป็น Micro ยู เอส บี นะครับ คือแบบเฮ้ย มึงขายซะแพงเลย มึงสอง สอง สองพันกว่าถือว่าแพงแล้วนะ ใน ในยุคที่จีนครองเมืองอ่ะนะครับ สองพัน กว่านี่คือถือว่าแพงมากแล้วผม ผมรับไม่ได้ ผมก็เลยไม่ซื้อนะครับ ผมเอ้ย ไม่ ไม่ไหวว่ะ คือมันไม่ work อะนะ ก็เลยไปดูตัวนี้มาไปหาข้อมูลนะ ที่ ที่ต่างประเทศเขาฮิตตัวไหนกันนะครับ ก็เลยไปเจอว่า อ๋อ เขาเล่นตัวนี้ นี่ตัวนี้นะฮะ Sanag นะครับ เขาเล่น Sanag กัน ตอนนั้นน่ะ ในเมืองไทยยังไม่มี ผมต้องไปสั่งเข้ามาจำได้ว่าราคาอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทนะครับ แล้วลงขายใน Shopee อ่ะ เขาขายกัน สามพัน ได้นะ ซึ่งผมก็เลยเอาตัวนี้มา Sanag นะครับ การใช้งานของมันคือ หนึ่ง บลูทูธอ่ะ บลูทูธมัน ห้าจุดศูนย์ นะ แต่ว่าก็ไม่รู้ทำไมนะ พอร์ตมันยังคงเป็น Micro ยู เอส บี อยู่นะครับ พอร์ต Micro ยู เอส บี เขาเลิกใช้กันแล้วนะครับ ซึ่งเขาใช้ Type C กันแล้วนะ เออ เพราะฉะนั้นน่ะ ผมก็ต้อง อ่ะ ในเมื่อมัน Micro ยู เอส บี นะครับ ก็งั้นก็รับได้นะครับ ก็ใช้ Micro ยู เอส บี ได้นะ ซึ่งอุปกรณ์ส่วนใหญ่ของผมจะเป็น Type C หมดแล้วนะครับ นะ พอมาเจอตัวนี้นะ ผมใช้ตัวนี้อยู่ ก็ แบตดีมากนะครับ ผมบอกเลยว่าในบรรดาเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ คือแบตโคตรดี ตัวนี้แบตดีที่สุดนะครับสำหรับ Sanag นะครับ อ่า อยู่ได้ประมาณ สาม วัน สอง คืนนะ ผมเปิดไฟทิ้งไว้เลยนะ สาม วัน สอง คืนเนี่ยนะครับ เปิดเฉพาะกลางคืนนะครับ ไม่ใช่แบบมาถึงเปิดทั้งวันทั้งคืนนะ แล้วก็ลำโพงเสียงดีมากๆ เสียงดีที่สุด คือผมไม่พกไปเลยนะ อย่างเมื่อก่อนเราก็จะบ้าพวก Marshall หรืออะไรก็ตามใช่ไหมที่มันเล็กๆอะ ทำเป็นว่ากลายเป็นว่าผมไม่พกอะไรเลยนะครับ ผมก็พกไอ้ตัวนี้แหละนะครับ ตัวเนี้ยคือจบเป็นคู่ชีวิตผมมาสักปีหนึ่งได้นะครับ แล้วหลังๆผมก็เริ่มเริ่มไอ้นี่มันเริ่มถูกละไอ้นี่มันเริ่มถูกนะครับ ผมก็เลยไปตามเก็บไอ้นี่มา คือคนเขาเลิกเล่นแล้วว่าง่ายๆนะครับ ผมก็เลยไปตามเก็บไอ้พวกนี้มานะครับ ก็เอาเป็นว่าวันนี้นี่มีสองสีหายากนี่นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูเปิดพร้อมกันเลยนะ อันนี้ผมเทียบกับของจีนก่อนแล้วกันนะ ของจีนอันนี้นะ ตัวนี้นะครับ อันนี้ของแท้นะครับ ผมกดเปิดพร้อมกันนะ จะสังเกตสังเกตดูดีๆนะว่าไฟของจีนอะสีมันสวยกว่า เอาตรงๆ พูดกันตรงๆเลย สีดีกว่า มีเคลวินที่ต่ำกว่า เคลวินต่ำก็หมายความว่าสีมันส้มกว่า เอาง่ายๆนะครับ ตัวเนี้ยจะมีสีที่ warm กว่านะครับ เคลวินสูงนะครับ ดู ดูสีเนี่ยดูด้วยตานะครับ ถ่ายรูปมาสิบปี ดูด้วยตาเนี่ย สามพันสามร้อย นะครับ สามพันสามร้อย เคลวินที่ สามพันสามร้อย แน่นอน อันนี้น่าจะ สองพันหนึ่ง เลยนะ สองพันเจ็ดร้อย เงี้ย นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมให้ตัวนี้ชนะนะครับ ตัวนี้กลายเป็นเหลืองอำพันไปเลยนะ ไม่สวยเลย นะ แต่ว่าข้อดีของตัวนี้ก็คือ มัน เดี๋ยวดูนะ อันนี้มันกดเปิดแล้วกดปิดแค่นี้ใช่ไหม ถ้าเราไป ถ้าเราไปแขวนไว้อะ มันก็จะเหมือนไฟวิ่งใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยมันมีรายละเอียดกว่านั้นนะครับ ก็คือตัวเนี้ยกดหนึ่งทีไฟมันจะเป็นโหมดที่เราตั้งพื้นนะครับ เอ่อ มันจะไฟมันจะขึ้นจากด้านล่าง กดอีกทีนึง ไฟมันจะขึ้นจากด้านบน ก็เอามันเอาไว้ห้อยแบบนี้นะครับ เอาไว้ห้อยแบบนี้นะ ไฟขึ้นจากด้านเนี่ยด้านบน กดอีกทีนึงก็สว่างนะ เวลาใช้เวลาไปหาของหรือใช้เป็นตะเกียงต่างๆนะ กดอีกทีก็จะดับนะครับ ส่วนฟังก์ชันการฟังเพลงนะครับ เอามาต่อคู่กันเป็นบลูทูธสเตอริโอ เสียงโคตรดีนะครับ อันนี้ยืนยันว่าเสียงดี แต่ตัวเดียวเนี่ยเสียงสู้อันนี้ไม่ได้นะ ตัวเนี้ย ตัวนี้เสียงดีสุดนะครับ ส่วนตัวเนี้ยแย่ที่สุดตามราคานะครับ ตามราคา เออ ส่วนตัวเนี้ยดีขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังใช้ไม่ได้เรื่องอยู่ดีนะครับ ผมเอาไปฟังพอดแคสต์อะไรพวกเนี้ยได้นะครับ ถ้าไปฟังเพลง ผมว่าเสียอรรถรสนะฮะ เสียอรรถรสในการฟัง นะ แล้วก็ยังไงซะไอ้พวกเนี้ย ไอ้ตะเกียงพวกเนี้ย ผมหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้คำตอบในคลิปนี้นะ ว่าควรจะซื้อตัวไหนนะครับ ส่วนผมเลือกไม่ได้ คือตอนนี้ผมสะสมอันนี้อยู่ เพราะฉะนั้นมีมาผมก็เก็บ มีมาผมก็เก็บ แต่ว่าถ้าถามผมว่าใช้ตัวไหน ผมก็ยกให้ตัวนี้นะครับ ผมยกให้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบแสงแล้วอ่ะฉันไม่สนใจอ่ะ ฉันอยากได้แค่แสงมันวิบวับวิบวับนะ เป็นแบบว่าอารมณ์แบบ มีความสุนทรี มีการเคลื่อนไหวในเต็นท์เนี่ยอ่ะตัวนี้ก็จบนะ แต่ว่าถ้าเป็นสีดำอ่ะ มันก็จะแบบไม่หล่อไง คนมันใช้เยอะนะ เออก็เอาไปพ่นกันเนี่ยอ่ะอยากได้สีอะไรก็พ่นเลยเนี่ย บีบออกมาง่ายๆ แกะออกมาง่ายๆเลยนะครับ นะ ก็ลองไปดูแล้วกัน ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างทุกตัวนะครับนะ ซื้อที่ไหนอะไรซื้อที่ไหนนะครับ ลองเข้าไปดูกันได้นะครับนะ วันนี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้คำตอบนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับผม วันนี้ผมไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวไปเราไปดูเก้าอี้กัน เดี๋ยวผมจัดเก้าอี้มาเยอะๆ มาเทียบกันว่าตัวไหนจะดีนะครับนะ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ผมนุ่ยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ